และนี่คือ YARIS Cross นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ดีไซน์ยกสูงใหม่จากตระกูล Yaris นะครับ มีความสูงใต้ท้อง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ถือว่าสูงมาก แล้วก็คันนี้ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ก็คือไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี จะสังเกตว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวสไตล์แบบ cross country หรือการยกสูงแบบ SUV แท้ๆ แต่อยู่ในร่าง Yaris ครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า detail รอบคันเป็นยังไง มาเลย ล้ออย่างที่บอกเป็น สิบแปด นิ้วเป็นสี two-tone ซึ่งเป็นลายค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมหรูหรา โลโก้ เอช อี วี ก็จะบ่งบอกว่าความเป็นรถยนต์ไฮบริดนั่นเอง หลังคาจะมี rack หลังคาเล็กๆมาให้ด้วยสำหรับเอาไว้เกาะสำหรับเราจะใส่พวก roof rack ต่างๆได้นะครับถัดมาด้านข้างประตูเป็นแบบ Smart Entry แล้ว สัมผัสปุ๊บเปิดปั๊บ มาด้านหลังจะเห็นว่าทรงเนี่ยดูเหมือนคันเล็กนะแต่จริงๆเขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ฐานล้อหน้าฐานล้อหลังใหญ่แล้วก็ดูทรงจากประตู มาถึงตรงนี้มีพื้นที่เหลือเฟือมาก ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ จริงๆตัวนี้มี kick sensor ด้วย แต่ว่าผมไม่ได้มีกุญแจอยู่ในมือก็เลยต้องกดเอา พื้นที่ใหญ่มาก ตรงนี้มีแผ่นบังสัมภาระให้ด้วยนะครับ เวลาพับเบาะไปเนี่ยเบาะค่อนข้างที่จะเรียบ แล้วก็ยังขนของพื้นที่ได้กว้างขวางอีกนะ นี่ถือว่าตอบโจทย์ครอบครัวนักขนของเลยทีเดียว หรือจะเป็นแคมปิ้งก็ได้ เสาอากาศครีบฉลามครับ ซึ่งถือว่าเป็นสปอร์ตแล้วก็เป็นความนิยมในตอนนี้ ด้านหลังจะมี cap เขาเรียกว่าเป็นแก๊ปแก๊ปหลังแล้วกัน เป็นเหมือนแบบบังแดดจริงๆ มันคล้ายๆเป็นตูดเป็ดสปอยเลอร์เล็กๆ สวยๆ พร้อมกับไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ด้วย ปัดฝนหลังมีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้าให้ด้วย ส่วนท้ายจะมองว่ารูปทรงต่างๆเนี่ยจะออกไปทาง Lexus นิดๆ ซึ่งดีไซน์เนี้ย Toyota บอกตั้งใจเลย เพราะเขาอยากให้เป็นความโดดเด่นแล้วก็ความเป็นพรีเมียมของรถขนาดเล็ก Yaris แต่ให้มันดูพรีเมียมขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่า สำหรับภายในนะครับดีไซน์ก็เป็นรถครอบครัวจริงๆ มีฟังก์ชันแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเทคโนโลยีเยอะ หน้าจอคนขับ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็จอสัมผัสตรงกลางขนาด สิบ นิ้ว ตัวนี้เครื่องเสียงเนี่ยให้ลำโพง Pioneer มา หก จุดด้วย ความสะดวกสบายอื่นๆ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไร้สายได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น Wireless Charge ชาร์จโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องใช้สาย ถัดมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ซึ่งต้องบอกเลยว่า ตัวผมขนาดนี้เข้ามานั่งเนี่ย ตัวเบาะเนี่ยมันให้ความสบายนะ แต่ว่าโอเคพื้นที่อาจจะอึดอัดนิดหน่อย ด้วยความที่ไซส์รถก็เป็นไซส์ Yaris แต่ว่าเป็นการยกสูงขึ้นมา แต่ก็เอาละครับ ถึงไงก็ตามแต่ระบบการทำงานต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆในรถคุ้มค่ามากๆสำหรับ YARIS Cross คันนี้ เบาะหลังพื้นที่พอดีพอดีไม่ถึงกับแคบ แต่ก็ไม่ได้กว้างมากนัก เรียกว่านั่งได้พอดีพอดีสำหรับคนตัวใหญ่ๆอย่างผมนะครับ ความสะดวกสบายด้านหลังก็แน่นอนครับ ตัวนี้เบาะหลังเนี่ยสามารถปรับได้สองระดับเอนได้ แล้วก็หลังคา panoramic roof ยาวเลยนะ เปิดไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นยาวแผ่นใสยาวๆ เต็มหลังคาเลย ถือว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่โอ้รถรุ่นระดับนี้นะ หายากนะที่เป็นกระจกทั้งแผ่นบนหลังคาอย่างนี้นะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะมีความสั้นนิดนึง แล้วก็ผิวสัมผัสเบาะก็ธรรมดาธรรมดาพอที่จะนุ่มๆอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีความแข็งหน่อย หลังเนี่ยพิงแล้วมันจะพิงไม่ได้สุด มันจะเหมือนลอยๆนิดนึง ก็เรียกได้ว่าพอนั่งได้ไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ไม่ได้สะดวกสบายจนเท่ากับอย่าง Toyota Corolla Cross มากนัก แต่โดยรวมนะครับอย่างที่บอกคันนี้ด้วยราคาแล้วก็ด้วยฟังก์ชันต่างๆ เขาคุ้มค่าจริงๆสำหรับ YARIS Cross นะครับ คุ้มค่าอย่างเดียวไม่พอขุมพลังเขาให้ความประหยัดและสมรรถนะที่ค่อนข้างที่จะน่าพอใจก็คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ด้วย ซึ่งตัวนี้ทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองประหยัดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ที่สำคัญตัวนี้นะมีช่วงล่างที่ค่อนข้างที่จะให้ความ comfort แล้วก็เกาะถนนในระดับหนึ่งก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ ฟีเจอร์เด่นๆนะครับก็มีกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เลือกปรับมุมมองได้ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน All Speed ด้วย Toyota YARIS Cross ครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือรุ่น เอช อี วี Smart ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอช อี วี Premium ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยสำหรับ Toyota YARIS Cross ใหม่นะครับ ผมรู้สึกว่ามีความเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่านะครับทางเรื่องของราคา เรื่องของสมรรถนะ และเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆ รอบคันเนี่ยเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ก็ย่อมได้นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่คุณต้องจ่ายไปแน่นอนครับ